ผู้ชายใครเป็นเหมือนผมมั่งครับที่จะได้เสื้อยืดสักตัวหนึ่งที่ใส่ออกกำลังกายได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปทำงานได้แบบครบจบในตัวเดียวเลย วันนี้ผมมีเสื้อยืดตัวนี้มาแนะนำครับจากแบรนด์ buruite เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ เป็นเสื้อยืดทรงรัดกล้ามที่มีเนื้อผ้าหนาแต่ระบายอากาศได้ดีแห้งไวเมื่อมีเหงื่อหรือโดนน้ำครับ ที่ใส่แล้วจะช่วยเสริมบุคลิกปรับไหล่ให้ดูกว้างขึ้นปรับสัดส่วนรูปร่างให้ดูดีขึ้นครับ เสื้อยืดตัวนี้เหมาะกับการใส่ออกกำลังกายมากๆเพราะว่าเนื้อผ้ายืดหยุ่นระบายอากาศได้ดีเวลาออกกำลังกายและเหงื่อออก เทคโนโลยีจากเนื้อผ้าตัวนี้จะช่วยดูดซับเหงื่อและระบายออกได้แห้งไวขึ้นมากๆครับ จะใส่เป็นชุดลำลองชุดไปเที่ยวชุดไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ออกมาดูดีครับ หรือจะใส่ match เป็นเสื้อซับในใส่กับเสื้อแจ็คเก็ตก็ออกมาดูลงตัวเลยครับ หรือจะใส่ match กับชุดสูทเป็นชุดออกงานก็ออกมาดูเท่และมีสไตล์มากๆครับ ตัวที่ผมใส่จะเป็นไซส์ M นะครับ ผมอก 38 สูง 175 หนัก 72 แบรนด์นี้เขามีให้เลือกถึง 4 สีเลย เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้เสื้อยืดดีๆ สักตัวหนึ่งที่ครบจบในตัวเดียวไปกดสั่งที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะครับ ผมพิกัดไว้ให้แล้วครับ